ดีครับ
อันนี้ซาลาเปานะครับซาลาเปาเนื้อสับกับซาลาเปาเนื้อตุ๋น
ซาลาเปา ฮะ
เนื้อตุ๋น
ซาลาเปาเนื้อตุ๋น
ครับผม
เฮ้ยน่าสนใจอันนี้คือเนื้อ
อันนี้
ไส้เหมือนกันหมดใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนครับอันนี้เป็นเนื้อสับ
อันนี้เป็นเนื้อตุ๋น
เนื้อสับ
ทานกับซอสของมัน
โอเค
อันนี้เป็นเนื้อตุ๋น
เฮ้ยงั้นเราคนละครึ่งลูกไหมกำลังพอดีนะจะได้ไม่เยอะไปอันนี้
ได้
โอเค
ซอสอะไรครับ
ในสมัยเด็กๆที่เราทานซาลาเปามันมักจะโดนบีซาลาเปาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่ซอสดำกับซอส
อ๋อที่มากับรถปั่นจักรยานใช่ไหมครับ
แต่บางครั้งอ่ะเขาบีบสีดำมากก็เค็มเกินสีนั้นมันก็เปรี้ยวเกินพอมาให้ลูกค้าทานรวมทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งเค็มอยู่ในนั้นเลยดีกว่า
จะได้ balance ให้คุณบีบครึ่งหน่อยเด็ก
เอ๊ะพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ดำครับ
พี่ดำ
พี่ดำอ๋อโอเคครับพี่
ครับผม
ระหว่างที่คุณบีบผมขอถามถึงเรื่องนึงก่อนคือไม่ถามอันนี้ก่อนไม่ได้เลยคือมันร้านมันเป็นแบบ
สวยมาก
มัน
เก๋แบบสุด
พอถึงหน้าร้านความทรงจำทุกอย่างตั้งแต่เด็กจนโตกลับมาชนเลยครับ
ยุคผมดีกว่านะ
ครับ
มันจะเป็นเหมือนลักษณะว่าได้เห็นการเปลี่ยนถ่ายหลายๆอย่างบางสิ่งที่เรามองมาว่ามันจะไม่อยู่กับเราแล้วอ่ะ เราอยากเก็บมันไว้
หูแต่เก็บแบบเดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยเดี๋ยวเราวันนี้เราสนุกมากตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมจะชวนคุณคุยชี้แล้วคุยกันไปเรื่อยๆเพราะของในนี้มันน่าสนใจเยอะมากงั้นเราคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ
สุดยอด
ได้ครับยินดีครับขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับพี่
ครับ
มาได้เลยเรื่อยๆครับโอ้โห
ๆเชิญครับ
ผมชิมเปล่าๆก่อนแล้ว
คือร้านนี้อยากมานานมากแล้วแล้วก็ไม่เคยได้มาก็เลยชวนเพื่อนอะมาถ่ายกันเพราะว่าร้านนี้มันมีอาหารที่น่าสนใจคือมีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งข้าวมีทั้ง
เบอร์เกอร์
culture แบบเบอร์เกอร์เมื่อคืนอ่ะผมก็นั่งดูว่าแบบเดี๋ยวเราจะมาถ่ายนะผมจะได้กินร้านที่อยากกินแล้วก็นั่งดูกับพี่เอ็กซ์นี่แหละครับดูกันไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งพี่เอ็กซ์บอกกูจะไปต้มมาม่าแล้วนะ <laughs> ก็เลยบอก
หิวเอง
ใจเย็นอดไว้ก่อนเพราะเดี๋ยววันนี้มาสั่งอยากกินแบบเยอะๆหลายๆเมนูของที่ร้าน
โอเคดีคนละแบบเลยอันนี้อร่อยแล้วกินง่ายบอกแบบซื้อปุ๊บกินปั๊บอันนี้จิ้มซอสหน่อยคือแล้วเหมือนเรียกว่าซาลาเปาลูกชิ้นเนื้อได้ไหม
มีความเด้ง
เด้งมาก
มันจะลูกชิ้นเนื้ออยู่แล้วอะ
เหมือนซาลาเปา meatball
ซาลาเปา meatball อร่อย
ผมถามคำเดียวเลยอันเนี้ยใครเป็นคนแกะกระดาษคุณแนตตี้ป่ะฮะ
ใช่ครับ
กระดาษติดกูกินไปละไม่เป็นไร
กระดาษมันเปื่อยเนี่ย
เลาะให้หน่อยก็นิดนึง
มันออกมาแล้ว
ก็กินไปแล้วแบบโอเคอันนี้คือแป้งโอ้แป้งดีเคี้ยวแล้วครับทำไมแป้งมันเหนียวตรงนี้วะไม่ใช่กระดาษเอากินไปก่อน
เอาไม่อยู่จริงๆนี่จากต่อเนื่องจากวันนั้นถ่ายบ้านคุณน่ะเล่นโป๊กเกอร์เล่นเสร็จก็ไปห้องน้ำเข้าเสร็จไม่ล็อก
ทีมงานเราเนี่ยก็เป็นน้องๆผู้หญิงซะเยอะอยู่เหมือนกัน
อันนี้นอกรายการ ที่ขายในร้านนะครับทานกับซอส3ตัวนะครับมันจะมีซอสพริกเผ็ดกลางเผ็ดมากซอสมะเขือเทศจริงๆที่เป็นแค่มะเขือเทศ
เดี๋ยวนะครับอันเนี้ยทำเองเหรอครับ
ทุกอย่างที่เสิร์ฟวันนี้ทำเอง 100% ครับ
วายแป้งของซาลาเปาด้วยเหรอครับ
ด้วยครับด้วยครับ
โอ้ย
เพราะว่าอย่างขนมปังทั้งหมดเนี่ยเราไม่ใช้เนยเราใช้ครีมมี่จากไขมันวัวเรา steam เอาน้ำมันออกไปใช้แล้วจะเหลือตัวครีมมันนะครับเรามาปั่นแล้วก็ทำกับแป้งให้มันนุ่มขึ้น
เข้าใจครับ
พอเรามาทำอาหารฮาลาลเนี่ยมันทำให้เราใส่ใจเรื่องพวกนี้มากขึ้น
โอเค อันนี้เป็นฮาลาลด้วย
อ่า
เป็นฮาลาลเลยครับ
เยี่ยมเลยครับ
แต่อันนี้จะเป็นเนื้อเสือร้องไห้ที่จริงๆแล้วมันวิธีการทำของมันคือทำให้มันสุกโดยการลมเตาถ่านหลายๆวัน
เผื่อแฟนๆที่มากินได้
slow cook ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับแล้วก็มันจะเป็นเหมือนแฮม
ครับ
จะออกเค็มนิดนึง
คุณดูสีซอสมะเขือเทศก่อนทำไงอะครับตอนปั่นก็คือ
ก็มะเขือเทศก็ปั่นแค่นั้นเองครับ
แค่นั้นเองใช่ไหมครับ
แล้วก็กวนให้เป็นซอส
ก็คือ reduce มันเอาน้ำออกไปแล้วเติมเกลือบ้างไหมครับ
ใช่ครับผม นิดหน่อยครับแล้วก็มีหวานนิดนึงแล้ว
นิดหน่อยเนาะ โอเค
ก็มีเปรี้ยวนิดๆแต่โดยหลักแล้วจะเป็นมะเขือเทศซะส่วนใหญ่เป็นมะเขือเทศสีดาครับ
อร่อยครับ
อ๋อโอเค
แต่พริกอันนี้ก็คือมาจากพริกเหลืองที่เราไม่เอาเม็ดอันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยง แล้วบวกกับพริกสวนบ้านเราแต่ไม่เอาเม็ดไม่ได้เพราะว่าเอาเม็ดออกยากมากแต่จะเผ็ดมาก
อ๋อ
ผมขอแซงข้ามไปถึงเรื่องนึงก่อนเอามีสั่งกลับบ้านได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
สั่งกลับบ้านได้โอเคครับ
แล้วเสือนี่ทำกี่วันครับพี่
น่าจะ4 วันครับใช้ย่างอยู่ในเตาอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยใช้ถ่านนะครับมันไม่มีอะไรซับซ้อนมากตัวเดี๋ยวแต่เนื้อเราบ่มเกลือไว้ประมาณเดือนนึงอยู่แล้วแล้วทันทีที่คุณติดต่อมาผมก็บ่มได้เลย
อื
ผมเอาเสือร้องไห้ในส่วนที่วัวไทยที่
ม
มันไม่ได้สวยทุกวันอะวันไหนที่สวยมาก็จัดมาในส่วนที่เดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดู
เฮ้ยอันนี้คือคนมี passion
ผมชอบมากเลยครับว่าทำงานแล้วไม่ใช่ตัวเองแล้วกลับมาทำกับข้าวอ่ะ
ก้อนจริงมันมาจากอย่างนี้ครับ นี่เป็นวัวไทยแท้ๆเลยครับ
วัวไทยดีนะเดี๋ยวนี้ผมบอกเลยว่าวัวไทยได้เลี้ยงได้ดีมาก
ใช่ใช่ครับ เพียงแต่ว่าข้อเสียคือมันไม่เสถียรในเรื่องความนุ่ม
บางล็อตมาดีบาง
มัน ทำงานยากมากแต่ถ้าเราเข้าใจเนื้อว่าเรามันมาแค่ไหนเราปรับความนุ่มของมันได้โดยการบ่มเป็น wet age เป็น dry age แล้วแต่ใครถนัดเลยแต่มันทำยากมันยากกว่าการที่นำเนื้อนอกเข้ามาไม่ต้องทำอะไรมาก
เข้าใจครับ
ครับ
เนื้อไทยแบบนี้มีพี่ที่เก่งๆทำอย่างนี้ดีเนาะ
อืม
ไม่ออกมา work
คืนครับพี่เดี๋ยวจะเสียคุณภาพ
ขอบคุณนะครับพี่
นี่ครับครับ
ชอบจังเลยอ่ะคนที่ทำกับข้าวทำงานแล้วแบบบอกว่ากลับทำกับข้าวมีความสุข
ใครที่จะตามมาทานนะครับซอสเหล่านี้
บีบ
ศูนย์ไม่ค่อยตรงนะครับมันจะเบี้ยวๆหน่อยเล็งหัวไปเข้าขาเล็งคนซ้ายไปโดนคนหลัง
แล้วค่อนข้างแรงครับเวลาบีบออกมาบีบด้วยความระมัดระวังนะครับมันจะ
อืม
อย่างเงี้ย <laughs> กะยากมาก
คือ ต้องบอกว่าซอสเหล่านี้พอมันเป็นซอสที่ homemade แล้วเนี่ยบางทีมันไม่ได้ใส่พวกสารเพื่อมีความหนืดเพื่อให้บีบปุ๊บแล้ว มันเป็นก้อนมวลดังนั้นเนี่ยมันมีความเหลวในตัวอยู่ระดับหนึ่ง
เนี่ยคือซอสแบบสบายใจกินในตอนโตนะคือโอเคบางทีชีวิตเราเลี่ยงไม่ได้หรอกแต่แบบนี้มันรู้เลยว่าเขาแบบมะเขือเทศอ่ะคุณดูก็รู้แล้วมันมะเขือเทศ
แต่ว่าอย่างซอสเนี้ยก็บอกนิดนึงว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกร้านที่จะมีเพราะว่า shelf life มันก็จะต่ำเพราะพี่ก็อาจจะไม่ได้ใส่พวกอื่นๆที่ทำให้มันอยู่ได้นานหรือคงรูปได้ผมชอบไอเนี้ยไอซอสพริกกะเหรี่ยงอะผมว่าอร่อยมันเผ็ดดีอะ
ใช่
ตัวพิซซ่าผมว่ากลางๆแต่ว่าไอตัวเนื้อที่มากับขนมปังอ่ะโอ้ยอดเยี่ยมเลย
ที่ดูอ่ะพี่เขาสนุกกับการทำงานของเขาไหม
ดุ
คือพอสนุกเนี่ยคือของแต่ละอย่างอ่ะ
ครับอันนี้เดี๋ยว
มันเห็นความสนุก
ทาน ให้คล่องคอครับเป็นน้ำเต้าหู้ครับ
ลูกชายเหรอครับพี่
ไม่ใช่ครับเป็นหลานนะเป็นหลาน
โอ้สวัสดีครับ
อ๋อ
บางทีน้องเขาดูเสือร้องไห้เขาอยากมาดูด้วย
อ๋อผมไม่รับหลอดครับ
ไม่หลับหลอดเอาหลอดแค่นี้พออันเดียวพอครับเดี๋ยวผมกินอันนี้อู้มีเกล็ดน้ำแข็ง
ไม่ต้องหรอกนะครับไม่หรอก มันจะแข็งนิดนึงนะครับพอดี
ได้เลยครับ
น้ำเต้าหู้ก็ทำเองใช่ไหมครับพี่
100% ของวันนี้ครับทุกอย่าง
เดี๋ยวนี่มัน fine dining แล้ว
เพราะว่าจริงๆผมมองการทำอาหารแตกต่างจากคนอื่นอย่างบางทีมันเป็นเต้าหู้เหมือนกันแต่เป็นถั่วเหลืองเหมือนกันแต่การที่เราเอามาทำให้มันเป็นน้ำเนี่ยเราคิดต่างได้อะเราสามารถดีไซน์รสชาติออกมาได้แบบตามใจเราเลยไม่ต้องข้น
Chef's Table
ครีมมาก
เกินไปแล้วก็ไม่ต้องจางเกินไป
ผมเรียกว่าอันนี้ค่อนข้างจะข้นเลยแหละครีมนิดนึงเลยแหละ
ผมว่าใกล้เคียงกับไอติมที่ปล่อยให้ละลายอ่ะใช่เลยอ่ะ
แต่รสชาติตัวนี้เหมือนตอนผมกินน้ำเต้าหู้ตอนเด็กตัวนี้ใกล้มากกับตอนเด็กแถวบ้านเราใส่ไข่แดงแล้ววิธีการกินของตัวนี้คือที่ผมกินตอนเด็กคือต้มให้ร้อนเนี่ยแล้วพอปิดไฟอ่ะตอกไข่เข้าไปไข่มันจะลอยเป็นแผ่นอยู่บนน้ำเต้าหู้อ่ะนี่คือวิธีกินแล้วแบบอร่อยมากรสชาติประมาณนี้เลย
แป้งฮอลลีวูด
ใช่โอ้โห
อันนี้คือตอนรุ่นเราเกิดมานี่ก็เกือบจะหลุดแทบจะไม่มีแล้วนะ
อันนี้คือตอนเราเป็น baby เลยไอ้แป้งฮอลลีวูดเนี่ยเรา baby เลยอ่ะ
คุณจิรุตหยิบให้หน่อยครับกระป๋องสีชมพูวันนั้นครับ
หยิบมาหน่อย
ได้เหรอ
หยิบได้ไหมฮะ
เฮ้ยถามพี่ดำ
ขอ พี่ดำครับเราหยิบของวันนี้มาดูหน่อยได้ไหมครับ
แป้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นี่เดี๋ยวยากเอง
ได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับโอ้หยิบได้หยิบได้
โอเค
โห ยังไม่เปิดใช้
โอ
ใช่ป่ะเขาซีลเองเขาซีลใหม่เขาซีลใหม่
้
เอ้ยคุณอ่านข้างกล่องอะเด็แป้งมันมีสโลแกนมีอะไรไหม
ดีที่สุดสำหรับเด็กเหมาะที่สุดสำหรับคุณฝุ่นหอมฮอลลีวูด
แป้งฝุ่นหอมฮอลลีวูดอันนี้คิดถึงเลยนะต้องเด็กตอนเราเด็กจิ๋วเลยนะอันเนี้ยอีกอันหนึ่งได้ไหมคุณหยิบไอ้ข้างๆหน่อยที่ไอ้ข้างเครื่องขวาเห็นไหม
เครื่องขวา
เนี่ยเครื่องเนี้ยสีขาวเนี่ยเห็นไหมหยิบมา
แล้วพวกคุณก็เลือกคนหยิบของนะคุณ
เดี๋ยวพอฝั่งนู้นผมจะให้คุณหยิบตู้เพลง
คุณจำอันนี้ได้ไหม พวกคุณจำสิ่งนี้กันได้ป่ะ
เดี๋ยวนะนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ วิทยุป่ะใช่ป่ะเอ้ยผมจำไม่ได้เอ้ยเออว่ะกดปั่นน้ำแข็งเหรอ
Ice Crusher
น่าจะเป็นตัวบดน้ำแข็งไหมเขาบอก Ice Crusher
เป็นไปได้
ไม่จะบอกว่าที่หยิบมาเพราะผมคุ้นมันแต่ผมจำไม่ได้มันคืออะไรเพราะตอนเด็กๆเคยเจออันนี้ Ice Crusher ที่บดน้ำแข็งใครทันนะครับลองบอกอุ๊ย
อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ครับ
หั่นมาเรียบร้อยขอบคุณครับ
เอา
สีดูแบบ
หลบไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้
อันนั้นจะเป็นเครื่องบดน้ำแข็งของอเมริกา
เครื่องบดน้ำแข็งเนี่ย
เหมือนในครอบครัวทานกันในครอบครัวแล้วก็เอาหยอดใส่แล้วก็กด
คำว่าบดน้ำแข็งมันคือบดเป็นถึงกับเป็น
เป็นเกล็ดเป็นเกล็ด
ไม่ใช่เป็นปิงซูอย่างนั้นเหรอพี่
น้ำแข็งใสอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อไม่เป็นเกล็ดหยาบๆหน่อยครับ
อ๋อ
แล้วก็ใส่น้ำแดงกินกับนมข้นหวานเมื่อก่อนตอนเด็กๆผมว่าอันนี้ทัน
แต่ผมว่า มันน่าจะไว้เล่นมากกว่ากินไม่ทันหรอกครับนิดเดียวเอง
เนอะครับ เด็กๆเล่นน่ะจำได้เคยมีนะอันเนี้ย
เอามาถึงอันนี้ดีกว่าเบอร์เกอร์
อันนี้จะเป็นเบอร์เกอร์อันนี้ที่ทำเพราะว่าผมอยากให้ได้ซึมซับการทำขนมปังนะครับแล้วก็เนื้อในการย่างกระทะหอมๆแล้วก็ซอสที่ไม่ใช่แค่ซอสมะเขือเทศกับซอสพริกใส่ร่วมกันมันก็ทำซอสขึ้นมาใหม่เลยครับขนมปังก็จะนุ่มในระดับของที่เราใช้ไขมันจากวัวครับ
ขนมปังทำจากไขมันวัว
ขนมปังทำเองเหรอพี่
100% ของวันนี้ครับ
ร้อยเองแล้วก็ใช้ไขมันวัวด้วยนะ
ตอนแรกที่ไอ้คัดชวนมาบอกว่าเฮ้ยมึงต้องไปร้านเนื้อต้มบ้านม้าเว้ยจนกระทั่งเมื่อคืนนี้ก็ยังคิดว่าที่นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวพี่
จริงๆเราเบสมันมาจากน้ำก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดเลยเดี๋ยววันนี้ที่ได้ทานเนี่ยมันเกิดจากน้ำก๋วยเตี๋ยวทั้งหมด
อ๋อ
มันเป็นจากหม้อก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดแล้วมันกลายเป็นเนื้อต้มบ้านม้าแต่ร้านบางทีคนหาไม่เจอเพราะว่าเขามองหาตู้ก๋วยเตี๋ยวไม่เจอ
ใช่ครับ
เพราะผมอยากให้ลูกค้ามานั่งทานในแบบสบายๆไม่ต้องมีตู้ก๋วยเตี๋ยวมีควันมีไอ้น้ำมีอะไรอยากให้นั่งทานนั่งหล่อๆเลยเดี๋ยวเราเสิร์ฟน้ำทำทุกอย่างให้หมดน้ำแข็งเราก็เป็น RO ด้วยไม่ใช่เป็นน้ำแข็งที่จะทำจากก๊อก ผมจะวัดน้ำผมค่าน้ำตลอดถ้ามันเกินเราก็เปลี่ยนไส้กรองอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะว่าพี่ใช้น้ำเป็นส่วนประกอบหนึ่งในการทำอาหารด้วยน้ำต้องนิ่ง
นิ่งไม่นิ่งแล้วมันเปลี่ยนหมดเลย
น้ำนิ่งคือไม่ใช่ว่าแบบน้ำอยู่เฉยๆนะครับหมายถึงว่า ค่าทางเคมีของน้ำอ่ะมันต้องเท่ากัน
ความเค็มความหวานแต่ผมก็อยากให้เป็นร้านอาหารที่ราคาต่ำที่จริงจังได้
อย่างเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยครับชิ้นหนึ่งเท่าไหร่ครับพี่
80 บาทครับ
80 บาทโอเค
ฮะ
80 บาทจริงครับ
ชิ้นคือครึ่งหนึ่งหรือเต็มชิ้นพี่
เต็มชิ้นนะครับเต็มชิ้น
เต็มชิ้น 80 บาทแล้วอันนี้คืออะไรครับพี่
เนื้อแดดเดียวครับแต่ไม่ได้ใช้แดดใช้เครื่องอบโดยการบ่มในตู้ฟรีซบ่มแล้วก็อบบ่มอบอยู่หลายๆรอบเป็นมันแทรกเป็นเนื้อส่วนที่เป็นโหนกแล้วก็มันมีเสน่ห์ทั้งความหวานความมันความหอมอยู่นั้น
มันกลิ่นของส่วนนี้เป็นเฉพาะอะไรไหมครับ
ใช่ครับผม
อีกอย่างนึง
ครับผม
อันนี้ครับ
อันเนี้ยผมไป เที่ยวบ่อยนี่เดี๋ยวก็จะต้องไปเที่ยวแล้วแบบเวลาไปเที่ยวของผมคือการกินอย่างเดียวเราเห็นทำไมไปฮ่องกงไปสิงคโปร์อ่ะทำไมเราเจอแต่หมูแผ่นอ่ะเราไม่กินหมูไงเราก็เลยเรากลับมาทำเนื้อแผ่นดีกว่าในความคิดของเราว่าเนื้อแผ่นมันควรจะหวานแค่นี้ควรจะเป็น texture แบบนี้ชุ่มฉ่ำแค่ประมาณนี้ก็เลยทำออกมาเป็นเนื้อแผ่นแบบนี้ครับอันนี้เป็นไส้กรอกครับ
ประมาณนี้ โอ้โห
จะบอกว่าเยอรมันไม่ได้ครับทำด้วยผมเองครับ
ก็คือเป็นไส้กรอกวัวถูกไหมพี่
เนื้อวัวครับ
อันนี้คือทำเองถูกไหมครับ
พวกนี้ที่ทำเองเพราะว่า texture มันเลยไม่อย่างที่เขาทำกันก็ประมาณในแนวของผมครับลูกชิ้นก็ไม่เด้งไส้กรอกก็ไม่เด้งเท่าไหร่
ลูกชิ้นดีจัง
มันนุ่มๆเนาะ
ใช่
ปกติลูกชิ้นมันจะมีความหนึบแต่อันเนี้ยมันจะเป็นลูกชิ้นที่แบบเหมือนคุณกินเป็นของกินเล่น
homemade style นุ่มๆหน่อยรู้เลยว่าไม่ได้ใส่สารทำให้มันเด้งอะไรเงี้ย
แต่ทำไมมันนุ่มขนาดนี้ล่ะ
ก็อยู่ที่ part ด้วยการสับด้วยการเติมแป้งด้วยมีหลายๆปัจจัยมากๆที่จะทำให้ลูกชิ้นเนี่ย นุ่มหรือแข็งหรืออุณหภูมิก็มีส่วนด้วยเหมือนกัน
เมื่อกี้ผมขอกลับมาตัวนี้นิดนึงไอเนี้ยโอ้โหอันนี้คือ work มากเลยนะ
ตอนแรกเขาบอกว่ามันก็ไม่ค่อยนุ่มนะครับมันจะเคี้ยวๆหน่อยผมว่านี่ถือว่านุ่มแล้วนะสำหรับเนื้อแดดเดียวเนี่ยนุ่มเลย
คือถามว่ากำลังเคี้ยวไหมกำลังเคี้ยวแหละแต่มันเคี้ยวอร่อยอะเคี้ยวแล้วมันอร่อย
โอ้ นี่คือเนื้อแดดเดียวที่ดี เนื้อแดดเดียวที่ไม่ดีสำหรับผมคือแข็งแข็งโป๊กเลย
แห้งๆไปเลย
แห้งๆแข็งเป็นหินน่ะกัดแล้วรู้สึกว่าโอ้โหฟันแตกแน่
แล้วมีเยอะด้วยนะแบบนั้น
แต่อันนี้คือ สั่นคลอนแล้วนะ
แต่ผมขอพูดเป็นตัวแทนก่อนเลยว่าร้านนี้จะเป็นเนื้อที่แบบมีความอร่อยแบบเนื้อไทยที่จะมีรสเนื้อแดงกับมี texture ที่หนึบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งมันจะไม่ได้เหมือนร้านสไตล์เนื้อนอกหรือว่าส่วนมันจะเป็นนั้นเพราะว่าที่เนี่ยผมว่าเขาทำพอทำราคาแล้วเขาสามารถเอาหลายๆส่วนมาทำที่มันอาจจะเป็น choice 2 3 4ที่มีกลิ่นเฉพาะตัวแล้วก็ทำราคาได้ดีเพราะฉะนั้นมันจะออกมาเป็นแบบว่าเป็นอาหารที่ราคาน่ารักแล้วก็ คนทำตั้งใจ
พอกินสองตัวนี้แล้วหัวในหัวมีคำเดียวคือคำว่าข้าวเหนียว
ยิ่งไอตัวเนื้อเนาะเนื้อนี่ควรทานกับข้าวเหนียวมากๆเป็นไงบ้างไอตัว
เนื้อแผ่นนี่นะเป็นสินค้าส่งออกของประเทศเราพอได้เลยนะ
อันนี้เราสามารถไปทำแบบเป็นบูธแบบตามสิงคโปร์ได้เลยนะฮะที่แบบเอ้ยอยู่ลองไหมอยู่ลองไหม
ผมว่าเนี่ยได้แต่ไม่รู้ว่า shelf อาจจะต้องพี่เขามี shelf life อะที่เขาไม่ได้ใส่สารใส่อะไรอะมันก็จะต้องกินแบบนี้ไปแล้วก็ให้คุณกินไส้กรอกอะไรใช่ไหมไส้กรอกนี่คือเนื้อแบบเนื้อตะโกนนะรสชาติเนื้อตะโกนแต่ความเด้งอะไรนี่ได้นะ
ต้องเรียกว่าไม่ออกไปทางเด้ง เพ <coughs> ราะว่าถ้าเด้งสุดทางของผมมันจะเป็นไส้กรอกญี่ปุ่นที่มันกัดแล้วมันก๊อบก๊อบก๊อบเลยอ่ะ
กรอบนะ
นั่นคือเรียกว่ากรอบผมว่า
อันนี้
ใช่แต่ผมคิดว่าอันนี้มันเทียบกับผมจะพยายามเทียบกับบาร์เขาว่าไม่ใส่สารคือผมเป็นคนกิน
นั้นเรียกว่ากรอบ
อ่า
ไส้กรอกพวกตัวที่มันเขาไม่ใส่สารหลายตัวอันนี้ถือว่าเด้งถ้าเทียบกับแบรนด์พวกไม่ใส่สาร
อันนี้เป็นเนื้อย่างครับผม อันนี้ครับที่บอกว่าการทำเนื้อไทยเนี่ยถ้าเราทำความนุ่มใกล้เคียงกับออสเตรเลียได้ ราคาก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องยอมรับว่าถ้าเราทำมันได้อะเราว่าบริโภคเนื้อไทยดีกว่า แต่จะไม่ได้ความจุยซี่ความมันเท่าไหร่วัวนะครับเป็นสัตว์ที่ควรต้องทานหญ้ามากที่สุด ซึ่งตรงกับเกษตรกรไทยเราอะเขาก็เลี้ยงหญ้าเพราะว่ามันถูกตังค์
Grass fed เยอะ
แต่มันโตมาขุนเงี้ย6 เดือนที่6 เดือนสุดท้ายแค่นั้นเอง ความที่พิเศษของหญ้ามันก็ยังอยู่ ได้กลิ่นความเนื้อที่ชัดเจน ที่เสียอย่างเดียวคือความนุ่มที่คุมไม่ได้ เนื้อย่างบางทีลูกค้ามาเจอโอ้รอบนี้นุ่มจังนุ่มมาก บางรอบก็นุ่มไม่มาก มันก็ต้องเป็นเงื่อนไขต้องยอมรับมัน
ครับ
แล้วแต่เรา
แต่ก็ไม่ถึงขนาดโอ้โหเคี้ยวไม่ได้เลย มันก็ มาประมาณหนึ่ง
อันนี้ยอดแล้วพี่
อันนี้ดีมากพี่
ยอดเยี่ยมเลยพี่
ขอถามนิดได้ไหมครับอันนี้เสิร์ฟปกติป่ะครับ
ใช่ครับอย่าง
นี่คือเสิร์ฟไซส์ที่แบบขายจริงๆก่อนเลยใช่ไหม
200 บาทครับ
ที่ผมถามว่าผมเห็นราคาแล้วว่าพี่ทำอันนี้พี่ทำเกินเปล่าสำหรับถ่ายทำหรือเปล่า
อ๋อไม่การถ่ายทำไม่ต้องเตรียมอะไรมากเลยครับ ที่ร้านมีเหมือนทำที่คำขายเลยครับ
เพราะอันนี้มันคือถ้าบอกว่า200มันขอโทษนะมันแบบคุณเอ้ย
มัน สเต็กจานหนึ่งอะ
มันแล้วแต่มุมมองครับ บางคนก็มองว่าแพงเลยครับ เพราะว่าในการย่างเนื้อเนี่ยเราจะย่างเป็นชิ้นก็ได้นะครับแล้วมาสไลด์ใช่ไหมครับ อันนี้ผมสไลด์ก่อนแล้วลงไป sear ให้โดนกระทะทุกด้าน แต่ sear สุดท้ายแล้วการสุกของมันไม่ใช่ แก๊สหรือถ่าน สุกสุดท้ายด้วยน้ำมันที่เรา steam ออก
อร่อยแบบถ้ารู้ว่า200 บาทวัวไทยอันนี้อร่อยมาก
อย่างวันนี้พี่ดำถือว่านุ่มหรือไม่นุ่มครับ
น่าจะอยู่ประมาณ70%ครับ เคยนุ่มกว่านี้
โอ้โห200 บาทนะ
แต่เราไปเลือกวัวทุกวันไงครับ บางวันที่มันเหนียวเราก็ไม่เราค่อนข้างมองออก
ครับ
คุณได้ยินเขาพูดไหมพี่เขาบอกว่าเขาไม่เลือกวัวเองทุกวัน
พี่ไปจ้องตาเลยไหมฮะตอนนั้น
ใช่ครับ จริงๆแล้วอาหารทุกอย่างเหมือนเราไปตลาดอะ
ครับ
ไปตลาดไปซื้อมาทำให้คุณทานท่านเองมันไม่มี story มากมายที่เสริมให้มันราคาสูงขึ้น
อันนี้แหละครับที่ดีครับเหมือนเชฟญี่ปุ่นไปหาปลา
ไปเลือกเองเนาะ เอ้ามาแล้ว
โอ้โห
ครับ อันนี้เป็นต้นตอของเมนูทั้งหมด
นี่เรายั้งอยู่นะครับเพราะว่าเหลืออีกหลายเมนูนะฮะ
ฮะ
เรายั้งกันอยู่
เหรอ
เหลือเยอะพี่
เกาเหลาครับ
เอ้าอุ้ยน่ากินมาก
เส้นวัวคืออะไรครับ
เหมือนเส้นปลาแหละครับ แต่ทำจากเนื้อวัว โดยที่ทำให้เป็นเส้นแล้วมันเด้งด้วยเนื้อของมันเองนะครับ
หน้าตาเหมือนเส้นปลานี่แหละ
เคยกินกันไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกในชีวิตที่เนื้อมาในรูปแบบนี้
เหมือนพี่เขาแบบพยายามซื้อเนื้อแล้วมาทำอะไรหลายๆอย่างเขาสนุกอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าพอด้วยความเป็นแบบนักออกแบบหรือเปล่าอ่ะแล้วมันก็เลยแบบมันมองอะไรเป็นการดีไซน์ป่ะมันควรจะมีแบบ texture ที่มันแบบหนึบๆอย่างคุณสังเกตตั้งแต่เนื้อแดดเดียวไหมหนึบๆหนึบๆลองลงมา เด้งนุ่มๆนุ่มระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขามองเป็นของที่มันแบบแตกต่างกันอะ
เอาจริงๆนะควรจะมีข้าวสวยตั้งแต่แถวๆนี้แล้ว <coughs> พวกเนื้อแดดเดียวอะไรพวกเนี้ย
คือที่เนี่ยอาหารออกไปทางเข้มข้นมากๆหมายความว่ามีความเค็มมีความน้ำมันวัวมีความหวานเยอะรสกระเทียมเจ้มจน
ขอโทษนะครับชามนี้เท่าไหร่หรอครับ
ชามนี้นะครับ70 บาทครับผม
โอ้ my god จริงไม่ได้อันนี้ไม่ได้100หรอไม่ได้พิเศษหรอ
พิเศษมันก็เยอะกว่านี้ครับ
โอ้ยจริงเหรอ
บะหมี่เสฉวนอันนี้80 บาทอันนี้เผ็ดได้เท่านี้นะครับเพราะว่ามากกว่านี้ผมว่ามันไม่น่าจะอร่อย
จะไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ
ว่าซอสของมันเวลาเผ็ดมากๆมันจะขื่นเกินไป
พี่ครับขอข้าวให้เพื่อนผมมา2ถ้วยได้ไหม
ได้ครับ
ขอเป็นข้าวเปล่ากับข้าวมันได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
มีข้าว
มันเป็นข้าวมัน
มีข้าวมัน
ข้าวมันเนื้ออย่างเงี้ย
ข้าวมันไม่รู้ข้าวมันอะไร
ว้าว
นี่แหละคือของร้านนี้พวกบะหมี่เกาเหลาอะไรต่าง
ๆอันนั้นเป็นแบบน้ำนะครับแต่ว่าอันนี้ผมลองสั่งแบบแห้งที่เป็นแบบเขาบอกว่าเผ็ดมากผมก็เลยลองสั่งมาดู
ซึ่งในจานก็จะมีเป็นเหมือนแพตตี้มาหนึ่งอัน
ผมไม่ได้แปลกใจเลยที่เขาเลือกเป็นหมี่ไอ้เส้นเสฉวนเผ็ดเพราะว่ามันเหมาะกับเนื้อมันเข้ากัน
อันนี้ข้าวมันวัวครับ อันนี้ข้าวมันไก่
โอ้ไก่เอาไก่มา
อันนี้ข้าวเปล่าครับ ส่วนข้าวมันทั้งหมดนี้ผมมองว่าอะไรก็ตามต้องใช้น้ำซุปที่เข้มข้นหุงเท่านั้นถึงจะได้รสชาติของมันผมไม่ชอบข้าวมันไก่ที่มันจืดๆสีอะไรก็ได้ครับแต่ขอให้มันเข้มข้นจากน้ำซุปของมัน
อันไหนไก่นะฮะ
อันนี้ไก่ครับ
ขอชิมไก่ก่อน
รสชาติแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ
พี่รู้ไหมว่าผมกินร้านพี่อะรสชาติมันเหมือนตอนผมกินเด็กๆหลายอย่างมากน้ำเต้าหู้ข้าวมันไก่
อยู่ในเยาวราชแถวๆงั้น
ใช่ไหม
ไม่
มันคือรสเหมือนรสของมันเหมือนตอนผมเด็กหมดเลยอะ
ขออนุญาตขอโทษนะครับพี่โหสำหรับผมนี่ข้าวมันไก่เหมือนจะอร่อยกว่าข้าวมันเนื้ออยู่นิดนึงด้วยนะเนี่ยส่วนตัวนะ
แล้วแต่วันครับบางทีข้าวมันวัวบางวันก็เข้มขึ้นอีกนิดนึง
มันก็อร่อยนะ
คือผมไม่รู้ว่าวันนี้แกมือ top เลยไม่รู้แต่ว่าสำหรับผมนะผมมีข้าวมันไก่เจ้านี้ผมชอบมากแล้วหุงข้าวแบบนี้เลยคืออันนี้คือ one top form ของร้านที่ผมชอบที่สุดแต่ข้าวมันไก่อร่อยมากจริงๆทุกคนอร่อยจริงมันเอางี้มันฟูหอมแล้วก็ยังมีความขิงแบบสดใส
ต้องทานคู่กับไก่ที่เป็นลมควันครับ
โอเคข้าวมันไก่ลมควัน
ไก่ก็เอาไปลมควันด้วย
ใช่ครับอันนี้เป็นสะโพกไก่ที่ตลาดเลยครับธรรมดาอันนี้ข้าวมันวัวครับผมอันนี้เป็นตัวใหม่ครับข้าวบวนวัวที่เป็นเนื้ออบ
อันนี้เป็นเนื้ออบละ
ครับผมอันนี้เป็นเนื้อ original ครับ
อ๋อ
เป็นสามชั้นต้มครับ
มันเกินการควบคุมแล้วสไตล์แบบนี้เหมือนเจ้าของร้านที่ญี่ปุ่นอะที่เป็นร้านเล็กๆที่เขาไม่ได้ขยายอะคือฉันขายแค่นี้วันหนึ่งทำ200 จานเลิก
ผมว่ามันเป็นแบบอาหารร้านอาหารเอาจริงๆนะมันเป็นศิลปะแบบเวลาเห็นคนทำอาหารแล้วแบบดีอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณลองคิดดูเด็กทุกวันคุณต้องต่อสู้กับปัจจัยผักที่เหมือนเดิมน้ำไม่เหมือนเดิมเสร็จปุ๊บยังต้องพยายามทำให้แบบมันอร่อยเหมือนกันทุกวันแล้วยิ่งคุณสังเกตมันจะมีคีย์หนึ่งคนที่ทำเก่งเขาจะแบบไม่ค่อยปล่อยกันเพราะฉะนั้นเวลาเรามากินอ่ะผมว่ามันเหมือนเราไปดูศิลปะประเภทหนึ่งอ่ะ
ใช่
ที่เขาแบบเลี้ยงบอลซ้ำๆหรือแบบวาดท่านี้ได้ซ้ำๆแล้วพอเขาเก่งและยิ่งทำบ่อยอ่ะเขายิ่งทำได้สวยงามรวดเร็วและทำได้เหมือนเดิมการกินข้าวก็ผมว่าเหมือนกันเลย
เห็นคนที่เขาทำแบบเดิม10 ปีจะทุกครั้งจะบื้มอ่ะเดี๋ยวนี้ทุกคนลองด่วนนะลองด่วนนะอยากให้ลองเลยเนื้อ
นุ่มจัง
ฮะ โอ้
ด่วนนะครับ
โห นุ่มไปอ๋อโอเคผมจิ้มโดนมัน
เฮ้ยตอนนี้ผมเป็นร้านที่ผมไม่รู้จะให้อะไรดีเลยเพราะมันดีเยอะหลายอันจนแบบมันดีหมดเลยอะแต่ว่า
ถ้าเทียบกับราคาด้วยนะ
ถ้าพูดว่าเนื้อ200 บาทนั้นก็คือดีมากแล้วอะถ้าพอตัดมาข้าวมันผมก็ไม่รู้จะต้องชมยังไงก๋วยเตี๋ยว70 บาทชามนี้ก็ให้เยอะจนแบบเฮ้ยมันดีไปหมดซาลาเปากันแรกก็มาก็โอเคมากๆเลยมากินเองแล้วกันนะครับทุกคน
อยากให้มาชิมที่ร้านนะครับถ้าจะสั่งมากินที่บ้านเนี่ยผมจะแนะนำเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเพราะว่ายังพออุ่นได้ผมเคยสั่งเนื้อตัวเนื้อย่างกลับไปกินยอมรับว่าชืดลง
ย้ำจะโดนชื่อร้านหลอกเนื้อต้มบ้านม้า
ต้มบ้านมา
ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่จริงๆเป็นร้านเอ็กซ์เพรสข้าวก๋วยเตี๋ยวและของอื่นๆที่อยากทำแบบสนุก
ตอนที่พี่ๆบอกว่าจะมากินร้านนี้ใช่ไหมผมก็ลองสั่งมากินก่อนเพราะว่ามันไม่ไกลจากบ้านผมตอนนั้นก็สั่งแบบสั่งเนี่ยเนื้อย่างไปอะไรประมาณนี้พอขับผ่านปุ๊บก็พยายามหาว่าอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะหน้าร้านหายากมาก
มันมองไม่ออกเลยว่าเป็นร้านอาหาร
ใช่คือมันจะมีคำว่าเนื้อต้มบ้านม้าใหญ่ๆอันนึงอะแต่ว่ามันจะโดนป้ายบังนิดๆหน่อยๆเยอะๆอย่างเงี้ย
เพราะมันเป็นตึกแถวตรงนี้เรียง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 มาเยอะเลย
อีกอย่างหนึ่งคืออยากจะบอกว่าวันนี้ไอ้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยวันนี้เป็นวันหยุดของร้านพอดีครับพี่เขาช่วยเปิดให้ดังนั้นถ้าวันที่คุณมามันจะมีความเป็นร้านสตรีทฟู้ดบ้างอะไรหมายความว่าที่นั่งมันอาจจะมีโต๊ะในการนั่งที่แบบแออัดกว่านี้นิดนึงนี่เรานั่งกลางร้านเลย
ถูกต้องเพราะนี่คือทุกที่หันหน้าเข้าได้หมดแล้วก็จะมีโต๊ะกลางร้านแน่นอน
feel อาหารญี่ปุ่นมาก
ผมว่าอันนี้ขอฝากถึง foodie สายอาหารที่ชอบกินอาหารหรือวันหยุดชอบหาร้านผมบอกแนะนำเลยว่ามากินที่ร้านนะมาเถอะคุ้มค่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลย
ตอนผมขับรถมานะครับก็จะ ลงสะพานมาใช่แล้วจะเลยซึ่งทีเนี้ยเราก็คุยกับจอยเหมือนกันว่าอยากมากินที่นี่
ทำไมอ่ะ
แล้วทีนี้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีที่จอดรถจอยบอกเลี้ยวเข้าข้างหน้าไหมเขาบอกว่ามีแบบมีที่นวดใช่ไหม
Parking ลีลาวดีครับเป็นที่นวดผมเข้าไปดูแล้วใช้ได้เหมือนกันที่จอดรถใช้ได้ครับแต่ว่าไม่ได้จอดในลีลาวดีไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ให้รถภายนอกจอดสำหรับผู้ที่เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเท่านั้นเข้าไปจอดได้ด้วยความที่ผมก็ขับเลยร้านเหมือนกันแล้วมันจำเป็นต้องหาที่จอดแล้วมันเป็นวันเวย์มันย้อนไม่ได้เขาบอกว่าให้จอดเฉพาะลูกค้าผมก็จอดแล้วก็ใช้บริการนิดหน่อยแล้วก็ค่อยเดินมานี่
กลับไม่ได้อ่ะ
<coughs> วันนี้เสียงก็จะเหนื่อยๆนิดนึง
ใจถึงจริงๆ
โค้ชทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรผมแค่รู้สึกว่ามันดีจนรู้สึกว่าแบบผมพลาดอะไรไปเพราะเมื่อกี้พยายามสั่งทุกอย่างพยายามสั่งแล้วจริงๆแกงกะหรี่
แกงกะหรี่
ทำแกงกะหรี่ด้วยเหรอครับ
พี่ครับพี่ดำมีแกงกะหรี่ใช่ไหมครับ
เป็นบางโอกาสครับ
บางโอกาสแล้ววันนี้มีไหมครับ
ไม่มีเลยครับเพราะว่า
โอเค
จริงๆแล้วชอบทำมากกว่าจริงลูกชายชอบทานแต่นี้แบบเขาจะติเยอะแล้วเราจะเอาชนะเขาให้ได้โดยการปรับสูตรไปเรื่อย
ลูกชายพี่ตัวขนาดไหนครับพี่
ๆประมาณนี้แหละครับประมาณเขาเป็นเพื่อนกัน
ไม่
เฮ้ยผมสู้ไหวนะ ถ้าพี่ไม่ตีเขาผมตีให้
อยากให้ทานกันเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรมากเพราะว่ามันเป็นของที่ทำอยู่แล้วแต่อันเนี้ยคิดอยู่นานแล้วคิดว่ามันยากพอสมควรที่เราใช้จินตนาการยังไงที่มันเอาเกาเหลามาทำเป็นไอศครีมให้มันออกมาเป็นกินได้อะ
โอเคเดี๋ยวเราลองกินอันนี้กันได้ครับeddy เชิญครับมาพี่แนทเชิญครับพี่คัทเชิญครับ
ชิมนะครับไอติมที่ทำจากเกาเหลา
มันคือเกาเหลาจริงด้วย
มันคือไอติมแบบเหมือนไอติมพวก soy sauce
แต่ไม่มีนมนะครับไม่ได้ใช้นมใช้ครีมเทียมที่เป็น low fat มันจะ 0%
แล้วขอโทษนะครับอันนี้คืออะไรเหรอครับ
เป็นเนื้อฝอยครับเนื้อฝอยทอดกินแก้มแก้มกันไปครับ
พี่อย่าเรียกของหวาน <laughs> พี่ผมว่า มันของคาวที่เย็นเฉยๆ ถ้าใกล้เคียงนะแล้วง่ายๆเลยนะคุณสั่งเกาเหลาหรืออะไรเนื้อตุ๋นแถวบ้านคุณอะแช่เย็นไว้พอเย็นได้ที่คุณเอามาแล้วคุณลองซดดูทำนองนั้นเลย
แต่ไม่เหมือนเพราะว่าครั้งนี้ปรุงเป็นรสของหวานละ มีความเค็มมีอะไรละโอเคครบถ้วนแล้วเนาะเมนูเดี๋ยวค่ะอันท้ายถามมาตอนจบแต่ว่าฝากร้านหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมร้านอยู่รามคำแหง 80/4 นะครับร้านเนื้อต้มบ้านม้าก็คิดว่าอยากทานเนื้ออย่างบ้าคลั่งก็เชิญครับ
เป็นคำเชิญที่ดีครับ
เปิดปิดอย่างไรครับพี่
เปิด 9 โมงเช้าครับปิด 4 โมงเย็นหยุดวันศุกร์แล้วก็เดือนรอมฎอนทั้งเดือนครับจอดรถที่ซอย 81/4 ได้เลยครับ
ซอยข้างๆนี้ใช่ไหมครับ
ข้างๆเลยข้างๆร้านเลยครับ
สุดท้ายนี้ครับทำไมต้องเป็นเนื้อต้มบ้านม้าครับ
ชื่อเราไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่เพราะตอนที่เริ่มทำร้านอ่ะอยู่แถว
บ้านมา
แยกบ้านมาใช่ไหม
สุเหร่าบ้านมาใช่ไม่ให้แยกบ้านมาครับสุเหร่าบ้านมาอยู่ตรงที่กีทา พอเราย้ายมาก็ใช้ชื่อเดิมเผื่อจะมีลูกค้าเดิมที่ติดใจกลับมาบ้างอะไร
ทำไมไม่อยู่ตรงนู้นต่อล่ะครับพี่ทำไมย้ายมันตรงนี้
เราเริ่มจากเราไปเห็นบ้านไม้โบราณ เราก็เข้าไป renovate แล้วก็ขอเช่าเอาคนออกหมดเลยแล้วเราทำเป็นร้านโบราณสวยมากสมัยนั้นยังโทรศัพท์ยังไม่มีโทรศัพท์ไม่ถ่ายรูปไม่ได้เลยอ่ะ
โอ
ยังไม่มีผมยังไม่มีรูปสักรูปเลยอ่ะ
้ 20 ปีประมาณนั้น
ใช่ทีนี้พอเราทำจากตรงนั้นไงพอจริงตรงนั้นเราพอมันโดนรื้อแล้วโดนยึดคืนแล้วเกือบจะเลิกแล้วดีฮึดกลับมาในทิ้งก็รู้สึกเราอยากทำอาหารเราก็เลยกลับมาทำใหม่
แต่สุดยอดครับนี่คือร้านแบบเยี่ยมจริงลองถ้าคุณได้แวะมาแถวนี้หรือถ้าคุณอยู่ไกลผมว่าร้านนี้ถึงจะขับข้ามกรุงเทพมากินร้านนี้ถือว่าคุ้ม
สนุกดีนะ
สุดยอดครับ
ขอบคุณครับพี่ดำครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
คือเมื่อกี้กดดูละตามแอปมีก็เตรียมได้เลยผมสั่งละผม รีบกดไว้ก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวลืมแล้วก็ถึงกระดาษแจกห่อกลับบ้านไปฝากภรรยา
อันนี้เนื้อเชียงครับ
เนื้อเชียงแป๊บนะพี่ครับ
เนื้อเชียง <laughs> อะไรวะ
พี่ดำครับอันเนี้ยใส่อะไรไหม
ใส่เนื้อครับใส่เนื้อ
สารเสริญ มีสารเสริญเลยไหม
โอ้ไม่มีอะไรมากหรอกครับตากแดดเอาครับ
คือ
วาง
ไม่เข้าใจไหมถ้าผมสั่งให้
จะอธิบายเยอะแยะอะไรล่ะ
ไม่ผมอยากให้คุณกินนี้ได้แปลว่าคุณกินนี้ได้นะ
พูดเยอะพูดแยะเมียด่านี่ไงวาง
รอ
เร็วจะกิน
อันนี้เราก็กินได้แล้วไงปลอดภัย
มันเป็นกุนเชียงที่มันน้อยแล้วก็หวานน้อยโดยส่วนใหญ่ก็เป็นเนื้อนะครับ
ซื้อกลับบ้าน1ชุดขายยังไงครับพี่ผมจองเลยผมไม่รู้ว่าผมยังไม่กินผมรู้แล้วอร่อยแล้ว
อัน
เฮ้ย
นี้ชุดละ80ครับ
ชิมก่อน
ได้ครับผมเอากลับบ้านชุดหนึ่งครับแล้วก็เอาไอ้เนื้ออันนี้ครับเอาสัก3แถบครับ
ชิมก่อนไหม ชิมก่อนไหมเขาบอกไม่หวาน
เอาไม่หวานเหรอครับพี่
อ่ะชิมก่อน
ร้อนนะร้อนค่อยๆกินมา
คือมันมีความหวานแล้วครับแต่มันไม่มาก
โอเคเนี่ยโอเค
นี่หว่าแล้ว
อย่างชานี่เป็นอะไรที่ผมห่วง
ขอชิมเลยครับ
พอสมควรเพราะการเดินทางผมได้อันนั้นเดินทางไปดาร์จิลิงที่อินเดียยากมากเพื่อไปเอาชาตัวนี้เลยชาดาร์จิลิงตอนแรกผมเห็นชื่อเสียงเขาดังมากแต่ผมว่ากินครั้งแรกก็ไม่รู้สึกว่ามันเท่าไหร่มันยังไงก็ไม่เท่าไหร่แต่พอกินไปเรื่อยๆมันมีเสน่ห์ของมันทำให้เราติดใจของมันคิดว่าต้องกลับไปอีก
อันนี้แหละครับ อร่อยครับผมชอบกินชามีความฝาด
แล้วก็มีอินเดียหน่อย
อร่อย
สีมันไม่มาจากชา 100% ไม่มีสีส้มผสมเลย
ผมว่ามีความนวลนะแล้วก็แบบแทนนินแบบกว้างๆหน่อย
แล้วก็มีจึ๊ดแล้วก็มีจึ๊ดด้วยความเป็นชาจึ๊ดตรงโคนลิ้นดีจึ๊ดอร่อยคุณเนี่ยเนื้อเชียงเมย์ไม่ใส่สารนะต้องย้ำก่อนว่ามันไม่ใส่สารมันก็เลย
พอดีที่ไม่ใส่สารมีหวานมีเค็มพอดีแล้วในตัวคือผมถามว่าชอบหวานกว่านี้ไหมก็ใช่แต่ว่าอันนี้คือใช้ได้แล้ว
พอไม่ใส่สารพวกนี้อยู่ได้นานไหม
น่าจะไม่นานครับ
เราจะจบคืนนี้
วันนี้พรุ่งนี้แหละ
แต่ก็ดีไงจะได้กินได้อ่ะจะได้กินได้หน่อย